เจ้าหน้าที่งบประมาณ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นหมายถึงใครและมีอำนาจหน้าที่อย่างไร เจ้าหน้าที่งบประมาณ นั้น ก็หมายถึงปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปลัดเทศบาล และปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ ทีนี้อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่งบประมาณเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อย่างไร ข้อ แปด ให้เจ้าหน้าที่งบประมาณมีอำนาจหน้าที่ ในการจัดทำงบประมาณกับปฏิบัติการอื่นตามที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบ และให้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงบประมาณดังต่อไปนี้ด้วย วงเล็บหนึ่ง เรียกให้หน่วยงานต่างๆเสนอ ประมาณการรายรับ และรายจ่ายตามแบบและหลักเกณฑ์ พร้อมด้วยรายละเอียดที่กำหนดตามระเบียบ ข้อบังคับ คำสั่ง หรือหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย วงเล็บสอง วิเคราะห์งบประมาณ และรายจ่ายเงินของหน่วยงานต่างๆ วงเล็บสาม สั่งการควบคุม กำกับดูแล เจ้าหน้าที่จัดทำเอกสารงบประมาณ และรวบรวมเป็นร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพราะฉะนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่งบประมาณก็หมายถึงปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ และก็มีอำนาจหน้าที่ในการเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณนะครับ แล้วก็ปฏิบัติ การอื่นตามที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบนี้นั่นเองนะครับ